สวัสดีชาวสวนลำไยนะครับ วันนี้ผมมาอัปเดต ลำไยแปลงเช่านะครับ นะหลังจากที่ผมทำคลิป เมื่อช่วง 10 วันที่แล้วนะครับ นี่ก็มาอัปเดตพัฒนาการของเขานะครับ ในช่วง อากาศร้อนแรงนะครับ น้ำน้อยนะครับ น้ำ ใกล้จะหมดแล้ว นะ แล้วก็ นะต้องขออภัย นะที่ คลิปที่แล้วนะครับ ผมแจ้งว่า นะทำสารวันที่ 25 มีนานะครับ นะแฟนก็จด วันทำสารนะครับ วันแรกก็วันที่ 27 นะครับ นะเป็นรุ่น 27 มีนานะครับนี่ นะอากาศร้อนมาก นะเสียงผมอาจจะนะแหบๆหน่อยนะครับ ไม่ค่อยสบาย นะต้องขออภัยด้วย นะดอกก็เริ่มออกมาเยอะนะครับ นี่บางต้นก็มันออกมาแบบนี้นะครับ ชายพุ่มด้านล่างนะครับ ด้านล่าง ผมเปิดตาดอกไป เมื่อวาน วันที่ 23 เมษายนนะครับ เปิดตาดอกรอบที่ 2 นะครับ นะจริงๆผม จะเปิดตาดอกตั้งแต่วันที่ 17-18 นะครับ แต่พอดีว่า เครื่องพ่นยาผมมันพังนะครับ เครื่องพ่นยาพังตั้งแต่ก่อนสงกรานต์นะครับ แล้วก็หาซื้ออะไรไม่ได้ ร้านปิดหมด นะผมก็ซ่อมแล้วก็เพิ่งได้ มาพ่นเมื่อวานนะครับ นะครับ ใบขิงก็หลุดร่วงนะครับ <coughs> มันพัฒนาไม่ได้นะครับ ใบขิง เพราะว่าอากาศมันร้อนแล้วก็แล้ง เนี่ยกางออกมาหน่อยนึงมันก็หลุด บางต้นก็กางได้ บางต้นก็ หลุดไป เนี่ยครับ น้ำก็มีจำกัดนะครับ มีจำกัดมาก นะ ผมก็เอาเครื่องบิ๊ก นะครับ ขอดน้ำจากก้นสระนะครับ มาลด นะ ฝนก็ทำท่าจะตกก็ไม่ตก ร้อนแรงมาก <coughs> ก็โดยรวมก็ ดอกก็ออกมาค่อนข้าง นะเสมอกันเกือบทุกต้นแล้วนะครับ นะรอบที่แล้วผมเปิดตาดอกไป นะก็จะมี เจอมิเนตนะครับ กับปุ๋ย 10 52 17 แล้วก็ท็อปเอ็นนะครับท็อปเอ็นใส่ไปด้วย นี่อันนี้ นี่ได้ ใบชุดใหม่มา ต้นนี้ ได้เป็นบางยอดนะครับ นะผมก็อยากได้นะอยากได้ใบชุดใหม่มาสัก2ชั้นอย่างเงี้ย3ชั้นอย่างเงี้ยกำลังสวยเลย นะครับ เป็นช่อดอกเทิร์นใบนะครับ เนี่ยมันความร้อนนะครับดอกมันอยากจะ เริ่มจะแดงนะครับเราต้อง นะคอยประคับประคองน้ำไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้เป็น ดอก ลำไยพันธุ์ พวงทอง พันธุ์พวงทอง ดอกอวบมาก ได้ไหมนี่น่าจะได้ใบชุดนี้นะ ต้นนี้ แต่มันก็จะมีบางต้นที่ยังไม่ออกเลยนะครับแต่ก็ส่วนน้อย <coughs> เดินดูก็ มีไม่กี่ต้น ก็คงจะ ไม่รู้จะออกหรือเปล่า แต่ส่วนใหญ่มันก็จะเป็นอย่างเงี้ยนะครับ ออกมาอย่างเงี้ยอย่างนี้ มาแล้ว โซนนี้ก็กำลังให้น้ำนะครับ นี่ต้นนี้นี่ ยังแบบ ยังไม่ออกมานะครับ แต่ว่าปลายยอด เขียวแล้วเริ่มเขียว ถ้านับจาก วันทำสารวันแรกนะครับ ก็ ยังไม่ถึง 30 วันนะครับ วันนี้วันที่ 24 24 25 26 27 ได้ 27 วันแล้วครับ นี่ต้นนี้ยังอั้นอยู่เนี่ยยังอั้น นี่เป็นโซนดินที่ไม่ค่อยดีนะครับเนี่ย ผมก็ให้น้ำเรื่อยๆนะโซนเนี่ย แล้วก็บางโซนก็ สปริงเกอร์รดไม่ได้นะครับ น้ำไม่ค่อยแรงก็ ลากสายยางเอา แต่ก็เริ่มพัฒนามาแล้วนะ เริ่ม เหมือนกับ หางปลาเขา ไอ้นี่แหละเปลี่ยนสีแล้ว โอ้ร้อนมาก อันนี้ยัง ไม่มา แต่ถ้าให้น้ำเรื่อยๆเขาก็จะออกนะครับ ออกแต่ว่า ก็คงจะนะดอกคงจะไม่ยาวนะครับ มันก็จะเลย ระยะอายุสาร นี่ อย่างนี้ก็ยังพอได้นะครับ <coughs> โอเคนะครับ นะลำไย รุ่น 27 มีนานะครับ เป็นรุ่น ที่อยู่ในช่วงอากาศร้อนแรงนะครับ ก็ฝากทุกท่านนะครับ ติดตามผลงานนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ สำหรับผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ